ก้อยพี่น้องก้อยมื้อนี้ ก้อย ก้อย อื้อหือ จะเสียบอยู่ตรงมา ซิมมันกันนะ เป็นได้มั่งได้กันนะ บ่แซ่บกับป่วย ไปพี่น้อง นี่ขอสอนบ่แดก เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ สุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อ พี่น้องทางไกล พี่น้องทางไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี สู่หม่องสู่บ่อนเนาะเพียงเนาะ สู่เกตสู่มุม กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ กับบ่าวแดกพี่น้อง บ่าวแดกมาแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ย ปากนะ บ่าวแดกมาแล้วเด้อพี่น้อง บ่สิว่าคำนี้เนาะ เอามื้อนี้แนวกินฝากพี่ต่อน้องกับเฮากะ คือเก่าล่ะครับ คนมักเนื้อก็สิเป็นละเนื้อเนาะ ก้อย คือเก่าพี่น้อง เห็นมันกินแม่ซองนั่นแม่แต่แซ่บแต่แซ่บ เราบ่าวแดกล่ะคือมันอึกๆ นำเพิ่นอยู่ เห็นบ่พี่น้อง ก้อยเด้อ ลอยเลือดจักหน่อยเฮามื้อนี้ เพิ่มเลือดเนี่ยพี่น้อง อื้อหือ มาบาดนี่เฮา โอ้ย แต่แซ่บเลยพี่น้อง มาพี่น้อง ข้าวเช้ากับบ่าวแดก เอาพริกหน่วยเฮาก็บ่มีเนาะมื้อนี้เนาะ ว้าย แม่บ้านลืมพริกหน่วยหนึ่งเนี่ย อ่ะ บ่เป็นหยัง ระหว่างที่เฮาสิเติมน้ำยาใส่เพิ่นไปเอาบักพริกหน่วยมากลับเนี่ย มาพี่น้องมา เติมน้ำยาได้เพิ่นเด้อ พอกินข้าวแซ่บได้พี่น้องเด้อ บ่รณรงค์ให้นั่นได้พี่น้องเด้อ บ่รณรงค์ให้ดื่มไปได้หรอก แต่ว่าบ่าวแดกก็กิน พอกินข้าวแซ่บ โอ้โห มันได้ คือเก่าได้พี่น้องเด้อ สารคามนะ บ่ต้อง เดี๋ยวเก็บท้องนะพี่น้องเนาะ <coughs> ของแท้ต้องไอแอ๊กๆ ได้พี่น้องเด้อ โอ้ ของเขาดีดี มาเฮามา มา มาพี่น้องมา ข้าวกับบ่าวแดก ข้าวเช้าเฮา โอ้ มื้อนี้ผักผมก็หลายเลยพี่น้อง มาเป็นสวน มาเป็น โอ้ย อย่าว่ามาเป็นสวนดอก มาเป็นป่าเลยพี่น้อง มีเบิดซุอย่างผักแนวเฮา ก้อยซอยแซ่ เอาผักเด็ดก่อนพี่น้อง ใบบักตูมก็มามื้อนี้ ส่งก็มาประกวด หอมดีนะ ใบบักตูมมาแล้ว บัดนี้ใบบักกอกพี่น้อง บัดนี้เฮา ใบบักกอกต้องคุยพี่น้อง เอาแม่บ้านมาพริกมาเลยพี่น้อง โอ้ ใบบักกอกมา ส้มอำลำอยู่เลยพี่น้อง ตกลงดินได้ปะนะ เอาสร้างมันผักหลายอยู่ อ๋อ นางเลิศบัดนี้พี่น้อง มา บักพริกเนี่ยนี่ต้องกินกับก้อยได้เพิ่งแล้วสิหอมเข้ากันเด้ สำหรับบ่าวแดกเด้ มักบักพริกอันนี้พี่น้อง แต่ทุกคนมัก บักแข้ง บ่าวแดกไปซดเลือดเลย แม่งแห้งพี่น้อง บักถั่วก็มีเด้อเบิ่งเด้อ พอก่อนบักพริกพี่น้อง ป๊าดโธ่ บักพริกแม่งคือเผ็ดแท้ ป๊าดโธ่ โอ้ ก้อยแม่แซ่บขนาดพี่น้อง ขมลำๆ ดีขนาด โอ้ เข้าท่าขนาดพี่น้อง มื้อนี้ก้อยไหม <coughs> เข้าไหม เหนียว ก้อยงัวต้องกินยามมื้อเช้าได้เพียงเด้อ มันจะเข้า หวานไฟก็ส่งมาเข้าประกวดพี่น้องบัดนี้ เอ้า หรือมาสู้น้ำใหม่พี่น้อง เข้ากัน หวานเลย หอม มาอีกกับแก สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเทื่อ พอเลี้ยงไว้อยู่พี่น้อง คันบ่พอเจ็ดเทื่อนี่ หน่วยปราบปรามก็มีพี่น้อง มาเก็บเอาไปเลย พวกจับกับแก บ่มัก ต้องขันได้หลายเทื่อ ฮ้องหลายเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮา กับแกคันฮ้องสามเทื่อสี่เทื่อนี่ บ่ต้องเลี้ยงไว้เลยพี่น้องเด้อ บ่ดี ในบ้าน คือสิออกแล้วเนาะพายุพี่น้องเนาะ บ้านบ่าวแดกฟ้าแดดเปรี้ยงๆ เลยอยู่เนี่ย ฟ้าใสงาม พายุก็สิออกแล้ว กระเทียมก็มีได้เบิ่งเนาะ หอม เกือบบ่ติบข้าว โอ้ แซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก้อยแม่ <coughs> ก้อยต้องกินยามมื้อเช้าพี่น้องเด้อ มันจะเข้าบรรยากาศ แล้วมันจะแซ่บไปเลย มันกินตอนเที่ยงตอนแลงมันบ่คักดอก ต้องกินยามมื้อเช้าก้อยเนาะ สำหรับก้อย แต่ว่าซอยจุ๊กินได้ทุกเวลา แซ่บเบิด คัก เกลี้ยงตับบ่ โอ้ แซ่บพี่น้อง อ่ะ พอ เกลี้ยงตับพี่น้อง <coughs> เอานะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับ การกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยได้เพิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง ก้อยแม่